สื่อ BBC ไทยนะคะ โอ้โห วันนี้มาราธอนอีกแล้วนะคะ มาดูกันว่าทาง BBC ไทยนะคะ ได้เปิดข่าวออกมาเมื่อประมาณครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึง เขาบอกว่าสำรวจจุดยืนสวต่อการเลือกพิธานะคะ มาดูกันนิดนึง มาดูกันคร่าวๆนะคะคุณหญิงหมอนะคะ ประกาศไม่โหวต กิตติศักดิ์นะคะ บอกว่ายังไม่ขอตัดสิน ส่วนวันชัยสอนสิรินะคะ บอกว่าขอให้ก้าวไกลรวมเสียงให้ได้ 376 เสียงขึ้นไป บอกว่ามันเป็นฉันทามติที่ประชาชนเลือกแล้ว การฝืนฉันทามตินั้นไม่มีประโยชน์ใดๆ นี่คือจุดยืนและความศรัทธาความเชื่อของพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะ เขาบอกว่าในการยกมือเลือกแคนดิเดตนายกจากพรรคที่ได้คะแนนเสียงอันดับหนึ่งในการเลือกตั้ง 2566 แต่หากย้อนกลับไปในการลงคะแนนเลือกนายกรัฐมนตรีหลังปี 62 สมาชิกวุฒิสภาพร้อมใจกันลงมติเอกฉันท์ 249 เสียงเลือกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกในสมัยที่2 ยกเว้นนายพรเพชร วิชิตชลชัย ประธานวุฒิสภาในฐานะของรองประธานรัฐสภาที่ของดออกเสียงทำให้เมื่อรวมกับเสียงสนับสนุนสส 251 เสียง มีสมาชิกรัฐสภา 500 คนโหวตสนับสนุนประยุทธ์เป็นนายกกระบวนการนั้นเนี่ยรัฐสภาจะประชุมเพื่อให้เห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีก่อนที่สมาชิกสภาทั้งหมด 750 คนจะได้รับการขานชื่อเรียงตามภาษาไทยนะกอไก่ถึงฮอนกฮูกแล้วเอ่ยวาจาว่าจะเลือกบุคคลที่ได้รับเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็บอกว่าในปี 62 นะคะจุดยืนของสวที่ประกาศออกสื่อก็คือใครรวมเสียงได้เกิน 250 ของสภาผู้แทนราษฎรจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐบาล ในเวลานั้นเนี่ยคือพรรคอันดับหนึ่งก็คือเพื่อไทยสามารถจัดตั้งรัฐบาลผสมได้แต่ไม่สามารถรวบรวมคะแนนเสียงได้เกินกึ่งหนึ่งของสภาล่างได้อีกทั้งยังเสนอชื่อธนาธรแคนดิเดตนายกจากพรรคอนาคตใหม่ที่เป็นพรรคอันดับ 3 ของตัวแทนทั้งหมด 7 พรรคการเมืองให้สภาพิจารณา กลับกันพรรคพลังประชารัฐที่มีคะแนนเป็นอันดับ2รวบรวมคะแนนเสียงได้254เสียงก่อนการประชุมรัฐสภา ดังนั้นหากมองในบริบทที่เกิดขึ้นกับการเมืองปี 62 จึงไม่อาจถือได้ว่าสวจะลงคะแนนสวนมติของประชาชนเพราะขั้วพลัง ประชารัฐนะคะรวบรวม เสียงสสได้เกินกึ่งหนึ่งของสภาล่าง แต่การประชุมร่วมรัฐสภาเลือกนายกที่จะเกิดขึ้น สถานการณ์ถือว่าแตกต่างกันไปเพราะว่าพิธาเนี่ยเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคที่ได้คะแนนอันดับหนึ่งอีกทั้งยังได้เสียงสนับสนุนจากพรรคอันดับสองก็คือได้เพื่อไทยรวมถึง พรรคร่วมฝ่ายค้านเดิมแล้วก็ไทยสร้างไทย พรรคพลังธรรมจึงทำให้รวมเสียงได้เกินถึง310 เสียงเป็นสาเหตุที่ทำให้หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้คาดหวังว่าสวจะลงคะแนนตามมติมหาชนดังที่เคยช่วยเอาไว้ในปี 62 แต่นี่คือเป็นเดิมพันที่เสี่ยงเกินไปหรือไม่ด้วยการวัดใจ250 สวพวกเขาจะทำรงไว้ซึ่งจุดยืนเหมือนในปี 62 คือเลือกบุคคลที่พรรคการเมือง ได้คะแนนสูงสุด แล้วก็เคารพถึงมติของประชาชนหรือไม่ สมาชิกวุฒิสภาหลายคนเลยนะได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นนี้ เราต้องมาดูกันนิดนึง เขาบอกว่าโหวตตามเสียงข้างมากในสภาล่างเฉลิมชัยเฟื่องคอนนะคะ สมาชิกวุฒิสภาเสนอให้พรรคก้าวไกลรวบรวมเสียงให้ได้มากถึง376เสียงจะง่ายกว่าการหวังพึ่งเสียงจากสวในการประชุม เห็นไหมคะว่านี่ขนาดว่าเป็น คนเขาแนะนำเนี่ยเขายังมองเลยว่าน่าจะ ไม่มาหวังพึ่งน้ำบ่อหน้าว่างั้นเถอะ บอกว่าสวเนี่ยมีเสียงแบ่งเป็นกลุ่มๆมีสวอิสระไม่ถึง20คนเวลาลงมติจริงๆก็ไม่รู้ว่าจะอิสระหรือไม่ นะคะนี่นายเฉลิมชัยได้กล่าวแต่ในการให้สัมภาษณ์กับ รายการหนึ่งนะคะในวันที่16ที่ผ่านมาเขาได้ระบุว่าสวจุดยืนอิสระเนี่ยอาจจะมีไม่ถึง10คนเลยด้วยซ้ำและในวันที่ลงคะแนนอาจจะเลือกสัก5คนสำหรับตัวของนายเฉลิมชัยเองประกาศและขอให้สื่อเนี่ยทำการบันทึกเอาไว้เลยว่า ผมเนี่ยตั้งใจเอาไว้เลยว่าผมจะลงคะแนนให้กับพรรคเสียงข้างมาก หมายความว่าการที่พรรคก้าวไกลเนี่ยรวมคะแนนเสียงได้เกิน250เสียงจาก 500 เสียงในสภาผู้แทนราษฎรเขาก็จะเลือกบุคคลที่พรรคก้าวไกลได้เสนอเป็นแคนดิเดตนะคะก็คือหมายถึงว่าเขาก็จะเลือกก้าวไกลเลือกคุณทิมพิธาเนี่ยแหละ อย่างไรก็ดีคุณเฉลิมชัยได้บอกว่าจุดยืนของเราเป็นเพียงแค่เสียงส่วนน้อยเท่านั้นเพราะสวส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะลงคะแนนไปในทิศทางเดียวกันตามทิศทางของวิปสวก็คือคณะกรรมการประสานงานวุฒิสภา บอกว่าเขามีไลน์กลุ่มเขาจะคุยกันจะลงมติอะไรก็จะกดแชทไลน์ไปบอกให้ลงคะแนนไปในทิศทางเดียวกันเฉลิมชัยอธิบาย พร้อมกับประกาศให้บันทึกเอาไว้เลยว่าใครจะมาสั่งผมไม่ได้สวจากกลุ่มอาชีพยอมรับว่าถึงเขาจะตั้งใจที่จะลงคะแนนตามฉันทามติแต่มุมมองของเขาต่อพรรคก้าวไกลได้คล้ายคลึงกับวุฒิสภาส่วนใหญ่เลยก็คือไม่ค่อยพึงพอใจนะเพราะว่า4 ปีที่ผ่านมา เวลาประชุมพรรคร่วมรัฐบาล เวลาประชุมร่วมรัฐสภาเนี่ยก้าวไกลจะเป็นพรรคเดียวที่มีปัญหากับวุฒิสภา เห็นไหมคะชัดเจนเลยว่าเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเขาจองกฐินกันหมดเลยนะ เขาบอกว่ามีความต่อล้อต่อเถียงไม่มีความเคารพเลยบอกว่าสวเนี่ยหัวงอกหัวเฒ่ากลับไปเลี้ยงหลานแต่พอมาวันนี้เนี่ยจะมาขอเสียงจากเขาใครเขาจะให้คุณล่ะ เหลือแต่ผมคนเดียวนั่นเท่านั้นแหละที่จะให้เสียงคุณ เฉลิมชัยได้กล่าวว่า ประเด็นสำคัญที่สวจะพิจารณาเลือกแคนดิเดตนายกจากพรรคก้าวไกลก็คือการแก้ไขมาตรา 112 ซึ่ง อย่างที่บอกเลยว่าเป็นความจริงนะคะบอกว่าสื่อ BBC ไทยเนี่ยก็ไปตรวจสอบมาแล้วก็เห็นไหมคะว่าสิ่งสำคัญเลยมี่ถึงได้พูดไงว่า มี่ยังมองไม่เห็นเลยนะว่าเขาจะเลือกคุณทิมพิธาเพราะอะไรเพราะแต่ละคนเนี่ยก็จะจองกฐินในเรื่องของมาตรา 112 เนี่ยแหละ ต่อมานะคะในงานเสวนาสมาชิกสภาสมาชิกวุฒิสภาในฐานะของหุ้นส่วนประชาธิปไตยนะคะโดยจัดโดย จุฬา นะในวันที่ 11 พฤษภาคมซึ่งมีสมาชิกวุฒิสภาแบบแต่งตั้ง 5 คนเข้าร่วม ทำให้สังคมเนี่ยได้เห็นจุดยืนของสวที่แตกต่างจากในปี 62 ก็คือรวบรวมเสียงเกิน 250 จาก 500 เสียงในสภาผู้แทน ไม่เพียงพออีกต่อไปแต่จะต้องรวมเสียงสวให้ได้อีก 376 เสียง หนึ่งในบุคคลที่กล่าวเงื่อนไขนี้ก็คือคำนูนสิทธิสมานนะคะ ซึ่งเป็นสว บอกว่าอยากจะปิดสวิตช์สวนั้นทำได้ไม่ยาก และไม่ต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญอะไรเลย สภาเนี่ยมี 500 คน ตัดสินใจให้ได้เลย 376 เสียง ต่อให้พวกผมจะงดออกเสียงหรืออะไรก็ไม่มีความหมาย คำนูนเองก็เป็นหนึ่งใน 23 สวที่โหวตไม่เอาอำนาจเลือกนายกในปี 65 แต่มาวันนี้เนี่ยได้พูดถึงตัวเลข 376 เสียงขึ้นมาแทน แต่วาทกรรมที่คนไทยกำลังจะสนใจหลังเลือกตั้ง ก็คือความเห็นของวันชัยสอนสิริ สมาชิกวุฒิสภาในรายการ 1 ช่วงเย็นได้มีการแจ้งว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าคนจะได้คะแนนเสียงอันดับหนึ่งจะต้องเป็นรัฐบาลเสมอไป ครั้งที่แล้วพรรคเพื่อไทยก็มีเสียงมาอันดับหนึ่งแต่ก็ต้องกลับไปเป็นพรรคฝ่ายค้าน คำให้สัมภาษณ์ผ่านโทรศัพท์ของนายวันชัยส่งผลให้มีแฮชแท็กนะคะสวมีไว้ทำไมกลายเป็นเทรนด์นะคะดังขึ้นอันดับหนึ่งเลยของ Twitter แต่จุดยืนของนายวันชัยนั้นเขายืนกรานกับทางสื่อนะคะบอกว่าหากพรรคก้าวไกลต้องการให้ทิมพิธาเนี่ยเป็นนายก ควรจะรวมเสียงให้ได้เกิน 350ขออภัยนะ376 เสียง จะได้ไม่ต้องใช้เสียงสวซึ่งมันไม่แน่ไม่นอน แนวทางที่สวคุยกันก่อนเลือกตั้งและหลังเลือกตั้งก็คือเราสนับสนุนคนที่รวบรวมเสียงได้มาก ถ้าสนับสนุนเสียงข้างน้อยรัฐบาลก็ล้ม เขาได้เคยให้สัมภาษณ์กับทางสื่อนะคะบอกว่าเขาเองก็พร้อมลงคะแนนให้กับนางสาวแพทองธาร หากเพื่อไทยได้คะแนนเกิน 376 เสียง อย่างไรก็ดีเขาแสดงให้เห็นแล้วว่าหน้างานสวแต่ละคนก็มีสิทธิ์ที่จะยกมือสนับสนุนแคนดิเดตนายกคนใดก็ได้ที่มีการเสนอชื่อต่อรัฐสภา เพราะสวนั้นมีสิทธิ์เหมือนประชาชนทุกคนเลยต้องดูนโยบายประวัติส่วนบุคคลแล้วก็คุณสมบัติอื่นๆด้วย ต่อมานะคะสมาชิกวุฒิสภาหลายคนเลยประกาศออกสื่อว่าไม่ต้องการลงคะแนนเสียงให้กับพรรคก้าวไกล เพราะว่ามีปัญหาในเรื่องของมาตรา 112 เนี่ยแหละ หนึ่งในนั้นนะคะก็คือคุณจเด็ดอินสว่างที่ได้ยืนกรานว่าสส ก็มีหน้าที่ของสสนะคะก็คือสวก็มีหน้าที่ของสวก็คือพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสน์กษัตริย์ และมีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมี ดังนั้นเนี่ยการที่พรรคก้าวไกลเคยเสนอยกเลิกแล้วก็มาแก้ไขมาตรา 112 เนี่ยสำหรับเขาเนี่ยคิดว่ามันกระทบต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ สำหรับผมก็คือไม่เห็นชอบ ถ้าเสนอขึ้นมาเป็นนายกผมไม่รับ ก็ลงมติไม่เห็นชอบ แต่ถ้าผมจะปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญ ก็คือผมจะต้องยึดมั่นในคำปฏิญาณ คุณจเด็ดอินสว่างได้กล่าวเอาไว้ ส่วนอีกคนหนึ่งที่กล่าวว่าแม้เสียงส่วนใหญ่จะสนับสนุนทีมพิธาก็ตามแต่ถ้าเกิดว่าทีมพิธานั้นยืนกรานที่จะแก้ไขมาตรา 112 ก็จะไม่ขอสนับสนุน ก็คือคุณเสรีสุวรรณภานนท์ผู้เคยได้ระบุเอาไว้ว่าคะแนนของตนนั้น ที่จะเลือกใครนั้นถือว่ามีราคา หากพวกเขายืนยันว่าจะแก้ไขมาตรา 112 ผมไม่เห็นด้วยอยู่แล้ว เพราะมันเป็นการสร้างความร้าวฉานให้กับคนในชาติ แล้วก็ต้องดูอีกทีว่าหลังจากที่เขาได้รับการเสนอชื่อแล้วเนี่ยเขายังมีเรื่องพวกนี้อยู่อีกหรือไม่ นะคะ ต่อมาคุณวัลลภตังคณานุรักษ์นะคะก็บอกว่า ผมเนี่ยชัดเจนมาโดยตลอดนะ แต่ละครั้งเนี่ยมีการเสนอแก้ไข รัฐธรรมนูญก็เป็นหนึ่งใน 23 สวที่มีการปิดสวิตช์ตัวเองในการใช้สิทธิเลือกนายกรัฐมนตรี ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่าใครรวมเสียงกัน ได้ข้างมากนะคะก็คือ 250 ก็จะได้เป็นนายกได้เป็นรัฐบาลไม่มีใครสามารถที่จะมาขวางได้ วันลบนะคะก็เป็นหนึ่งใน 23 สวที่โหวตไม่เอาอำนาจเลือกนายก ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 272 อย่างไรก็ตามนะคะมตินี้ไม่ผ่าน เนื่องจากว่ามีผู้โหวตรับเพียงแค่ 268 คนไม่ถึงกึ่งหนึ่งของรัฐสภา ต่อมานะคะบอกว่าณวันนี้เนี่ยสวที่เคยโหวตไม่เอาอำนาจ ในการเลือกนายกเนี่ยอาจจะไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะเลือกโนโหวตเหมือนกับทางคุณหญิงพรทิพย์ ยกตัวอย่างเช่นเฉลิมชัยที่มีการประกาศว่าจะโหวตให้กับทางนายกพิธาถ้าหากเป็นไปตามเงื่อนไข ส่วนวันชัยสอนสิรินะคะก็บอกว่าอยากให้พรรคก้าวไกลไปรวมเสียงมาเลยไม่ต้องรอเสียงของสว แล้วก็มีสวอีกหลายคนเลยที่ประกาศชัดว่าจะไม่โหวตในครั้งนี้ด้วยเหตุผลที่ไม่ได้ต่างอะไรกับคุณหญิงพรทิพย์ แล้วก็ทางสื่อแนวหน้านะคะมีการรายงานว่าผู้บังคับบัญชาเหล่าทัพตำรวจต่างย้ำจุดยืนว่าจะงดโหวตในการเลือกนายกรัฐมนตรีเพื่อหลีกเลี่ยงคำครหาในการวางตัวไม่เป็นกลางทางด้านการเมือง ในฐานะของกองทัพเป็นหน่วยงานรัฐนะคะ ก็ มีใครบ้างล่ะมีสนิทชนกโอ้โหชื่อแปลกมาก พลเอกนะคะสนิทชนก แล้วก็พลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้พลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ พลอากาศเอกอลงกรณ์วรรณรสนะคะแล้วก็ พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสนะคะ อันนี้คือไม่เอาเลยนะ ส่วนกลุ่มที่ยังไม่ชัดเจนก็เนี่ยแหละคืออย่างเช่นคุณหญิงพรทิพย์ นะคะประมาณนี้ คุณหญิงพรทิพย์ได้ให้เหตุผลนะคะว่าทำไมสวลงคะแนนอย่างพร้อมเพรียงให้กับประยุทธ์เพราะว่ามันเป็นรัฐธรรมนูญฉบับพิเศษ ที่มีบทเฉพาะกาลว่า อยากให้ได้นายกที่จะมาปฏิรูป แต่พอมาแล้วไม่เห็นมันจะทำอะไรเลย เราจึงได้บอกตั้งแต่แรกๆเลยว่าปี 66 นะคะเราจะไม่ใช้สิทธินี้ คุณหญิงพรทิพย์ได้กล่าวในฐานะหนึ่งในกลุ่มสวที่ตั้งใจจะโนโหวตไม่ขอเลือกใครเลยแต่ก็ยอมรับว่าสวคนอื่นก็คงจะคิด แบบเดียวกันมากน้อยแค่ไหนก็ไม่อาจจะรู้ได้ แต่อย่างไรก็ดีเธอได้ให้สัมภาษณ์ในรายการ บอกว่าการที่จะไปถึงวันนั้นเนี่ยว่าจะโหวตได้ไหมก็ยังตอบไม่ได้ เพราะว่านโยบาย10กว่าข้อที่เรารับไม่ได้ทั้งหมดจึงถือว่าเธอนั้นยังไม่ชัดเจน เช่นเดียวกันกับกิติศักดิ์รัตนวราหะ ก็เป็นหนึ่งในสวที่แสดงความคิดเห็นต่อชัยชนะของพรรคก้าวไกลว่ายังไม่ขอตัดสินเลยว่าจะลงคะแนนแคนดิเดตนายกคนไหนขอรอดูการรวบรวมเสียงเพื่อจัดตั้งรัฐบาลก่อนแต่สำหรับเงื่อนไข ของเขานั้นนะคะนายกรัฐมนตรีจะต้องจงรักภักดีต่อชาติศาสน์กษัตริย์ เรามองไปไกลเลยว่าบ้านเมืองจะต้องเป็นอย่างไรเลือกใครแล้วมีปัญหาหรือไม่ ถ้าชักศึกเข้าบ้านมีความขัดแย้งเดินลงเต็มถนนอีกหรือไม่ก็ต้องมองหลายมิติ ก่อนที่จะตัดสินใจเพื่อบ้านเมือง นะคะ แล้วก็บอกว่านายแพทย์เจต ศิรัธนานนท์นะคะก็ประกาศชัดเลยว่าถ้าเพื่อไทยชนะตนจะไม่โหวตให้กับอุ๊งอิ๊งเพราะว่าประเทศไทยไม่ใช่ที่ลองงานของใคร แต่ในเชิงหลักการของการเลือกนายก จะพิจารณาจากเสียงของมหาชนเป็นหลัก นะคะ แล้วก็บอกว่าการจำแนกจุดยืนต่างๆของสวในวันที่สังคมกำลังตั้งคำถามว่าสวมีไว้ทำไม ก็คงเป็นไปได้เพียงแค่การคาดการณ์และการยึดตามสัจจะวาจาที่ไร้พันธะผูกพันดังที่นายวิษณุเครืองาม นะคะได้ กล่าวเอาไว้ว่าไปถามคนนั้นก็พูดอย่างคนนี้ก็พูดอย่าง250คนคิดไม่เหมือนกันหรอก นะคะอันนี้ก็ เป็นบทความของทาง BBC ไทยนะคะก็ขอบคุณมากๆเลย เห็นไหมคะว่าตอนนี้เนี่ยคือ โอ้โหแบบ มีบทความอะไรเยอะแยะออกมาวิเคราะห์กันเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็ทุกท่านนะคะก็ลองไปพิจารณาดูก็แล้วกันเนาะเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยก็ช่วงชิงกันใหญ่เลยแล้วก็อ๋อใช่ลืมไปคนนี้จะพลาดไปไม่ได้เลยเดี๋ยวมี่ขออนุญาตไปที่คนคนนี้ก่อนถือว่ามีส่วนสำคัญเลยเดี๋ยวเราไปดูนะความคิดเห็นของคุณวันอยู่บำรุงนะคะมาดูกัน